ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับมาอัปเดตข่าวสารใน EP นี้กันเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปแซวตัวเองเป็นกุนซือที่โคตรเก่งเปลี่ยนแท็กติกได้ใน3วันเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมาอธิบายถึงแนวทางการเล่นของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้โดยย้ำว่าแท็กติกของเขาไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่ต่างออกไปคือคู่แข่งเล่นในรูปแบบใหม่และบางครั้งแมนซิตี้ก็ไม่สามารถรับมือได้เขาได้กล่าวอย่างนี้ว่า คุณลองไปถามนักเตะได้เลยวิธีการของผมเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างแต่สิ่งที่ต่างออกไปคือคู่แข่งเล่นไม่เหมือนเดิมและเราทำไม่ดีพออาร์เซนอลเล่นได้ดีกว่าผมไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นแบบนั้นแต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่ผมชอบมากในอดีตเราไม่เคยเป็นแบบนี้กับนาโปลีเราเปลี่ยนวิธีการเล่นไหมและ3วันต่อมาเจอกับอาร์เซนอลเราก็เปลี่ยนอีกหรอโธ่งั้นผมคงเป็นกุนซือที่โคตรเก่งเลยนะเปลี่ยนทุกติแม่งได้ทุก3วันบางครั้งคู่แข่งก็เล่นดีจนเรารับมือไม่ไหวแต่บางครั้งเราก็เล่นไม่ดีเองพวกเขาเล่นได้ดีกว่าและเมื่อเราต้องถอยลงไปรับลึกเพราะพวกเขาเหนือกว่ามันไม่ได้แย่เสมอไปถ้ามีโอกาสเล่นสวนกลับเราก็วิ่งเข้าไปสิ นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับบอกว่าวิธีการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ท้าให้ไปถามนักเตะได้เลยแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือทีมคู่แข่งนั่นเองวิธีการเล่นของคู่แข่งเนี่ยแตกต่างออกไปอารมณ์ประมาณว่าจับทางได้นะครับจับทางแมนซิตี้ได้แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นในการเจอกับแมนซิตี้จนทำให้สามารถหาวิธีแก้เทคนิคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับนี่สำหรับข่าวแรกมาดูข่าวที่2กันต่อเป๊ปกังวลความฟิตก่อนเจอเบลลี่แซวเบร์โดเป็นคุณปู่ของทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลายอมรับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่หนักหนาของนักเตะแมนซิตี้หลังต้องลงสนาม3เกมติดต่อกันพร้อมยังชี้ความกังวลหลักของเขาตอนนี้คือการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะและพยายามรักษาความสดเอาไว้สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่จะพบกับเบลลี่เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่หนักหนามากนักเตะเนี่ยใช้พลังไปเยอะสิ่งที่ผมห่วงที่สุดคือการได้พักและเก็บแรงเอาไว้หลังจากที่นักเตะลงเล่นมา3นัดติดเพื่อที่จะเจอกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์แต่สำหรับโอไลลี่และฟิลโฟเดนพวกเขายังหนุ่มสถานการณ์มันต่างออกไปจากบรรดาคุณปู่ทีมอย่างเช่นเมโดซิลวาและคนอื่นๆที่มากกว่านี่นะครับจะรั่วเลยนะครับสำหรับทางด้านเมโดซิลวาจะเป็นคุณปู่ของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีอายุมากขึ้นนะครับเป๊ปก็นะติดตลกนะครับแต่ว่าทางด้านโอไลลี่และโฟเดนเนี่ยยังหนุ่มอยู่ส่วนเบโดซิลวาเนี่ยแก่แล้วนะครับ ก็ขำๆนะครับสนุกสนุกมาดูข่าวต่อมาเป๊ปรู้สึกผิดต่อฟิลิปหลังให้โอกาสในการลงสนามน้อยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปิดใจยอมรับว่าเขาเองอาจมีส่วนผิดที่ไม่สามารถทำให้คาวินฟิลิปโชว์ฟอร์มได้ตามที่คาดหวังเพราะได้ให้โอกาสในการลงสนามน้อยเกินไปโดยเฉพาะในช่วงที่โรดี้ยังฟิตสมบูรณ์เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ให้เขาลงเล่นมากพอตอนนั้นโรดี้ฟิตสมบูรณ์และเขาก็เหมือนพ่อที่คอยปกป้องลูกชายอีก10คนในสนามนอกจากนี้เป๊ปยังเปรียบเทียบความแตกต่างของระบบการเล่นที่ฟิลิปคุ้นเคยตอนสมัยอยู่ลีดภายใต้การคุมทีมของมาเซโล ปิเอลซากับแนวทางของแมนซิตี้ ซึ่งเขาได้กล่าวว่าบางทีเนี่ยการที่เขาไม่ได้ลงเล่นหรือบางวิธีการของเราก็ต่างออกไปอาจจะแตกต่างจากตอนที่อยู่กับมาเซโลอย่างสิ้นเชิงผมเข้าใจสิ่งที่นักเตะรู้สึกเสมอเพราะผมเชื่อว่านักเตะระดับนี้เก่งมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นจะเป็นสิ่งชี้นำและการเชื่อมโยงวิธีการเล่นและเพื่อนร่วมทีมสุดท้ายนะครับเป๊ปยอมรับนะครับบอกว่าเขารู้สึกผิดที่ไม่สามารถมอบโอกาสให้กับฟิลิปได้มากพอเขาได้กล่าวว่านักเตะจะเล่นได้ดีก็ต่อเมื่อมีการลงเล่นสนามอย่างต่อเนื่องแต่ผมไม่ได้ให้เขาและมันเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกไม่ดีจริงๆตราบใดที่เขายังเป็นนักเตะของแมนซิตี้เขาจะซ้อมกับเราและเราจะพยายามช่วยเขาบางทีเขาอาจมีโอกาสได้ลงเล่นบ้างเพื่อสร้างความมั่นใจและช่วยทีมได้เสมอตราบใดที่เขายังอยู่เขาจะอยู่ในแผนการซ้อมกับทีม นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของเป๊ป กัวเดียล่านะครับบอกว่ารู้สึกผิดนะครับรู้สึกไม่ดีนะครับที่ไม่ค่อยมีโอกาสให้กับทางด้านฟิลิปได้ลงเล่นบ้างนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่โรดี้เนี่ยฟิตสมบูรณ์และฟอร์มของโรดี้ก็ดีกว่าฟิลิปรวมไปถึงเทคนิคหรือวิธีการเล่นตอนที่คาวินฟิลิปอยู่ที่ลีดก่อนที่จะย้ายมาแมนซิตี้นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยวิธีการเล่นแล้วก็สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้คาวินฟิลิปเนี่ยไม่สามารถที่จะงัดฟอร์มเก่งเหมือนตอนที่อยู่กับลีดมาใช้กับแมนซิตี้ได้นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของเป๊ปนะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฟิลิปยังอยู่กับทีมนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เป๊ปบอกถ้าบอกว่าแมนซิตี้เล่นน่าเบื่องั้นปีนี้จะเล่นรับรอสวนให้ดูเป๊ป กัวเดียโอลาออกมาแซะกระแสวิจารณ์ที่บอกว่าแมนซิตี้ของเขาเล่นน่าเบื่อจนเกินไปถ้าแบบนั้นฤดูกาลนี้ขอให้ลูกทีมเล่นแบบแผนตั้งรับรอสวนกลับแทนทุกคนไม่เว้นแม้แต่ปีที่เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทุกคนก็มักจะบอกว่าเราเป็นทีมที่เล่นน่าเบื่อและนั่นแหละคือเหตุผลที่จะบอกว่าโอเคงั้นปีนี้ผมจะทำให้ทีมเล่นรับแล้วรอสวนกลับมากขึ้นแล้วกัน นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของเป๊ป กัวเดียโอลาไม่แน่นะครับฤดูกาลนี้เราอาจจะได้เห็นวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไปซึ่งถ้าแบบนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราจะคุ้นชินกับการต่อบอลไปมาเคาะบอลไปขึ้นหน้าไม่ได้ก็ลงมาที่กลางกลางไม่ได้ก็ไปที่ประตูประตูก็มองหาแล้วก็สาดบอลขึ้นหรือไม่ก็ลงไปรับไปเซตกันใหม่แล้วก็ต่อบอลขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นแมนซิตี้เวอร์ชั่นใหม่ไปเล่นรับเลย 4 5 6 คนไปรอรับเสร็จปุ๊บพอคู่แข่งพลาดก็โต้กลับโดยมีเจเรมี่โดกูหรือเออร์ลิงฮาแลนด์รวมไปถึงทิจานี่ไรเดอร์ที่เราก็เห็นในการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยลูกนั้นเนี่ยสวนกลับนะครับเป็นการรับแล้วสวนกลับนะครับซึ่งก็ทำได้ดีด้วยนะครับมีตัวจ่ายบอลดีๆอย่างรายานแชกี้นะครับมี ทิจานี่ไรเดอร์นะครับโอ้ทีมเนี่ยดีแน่นอน และที่สำคัญนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยังมีความเร็วนะครับยังมีความเร็วแล้วก็จบสกอร์คมด้วย ถ้าหลุดเดี่ยวไปเนี่ยยังไงยังไงก็มีประตูให้เห็นแน่นอนเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ